สวัสดีค่ะ อยู่ในช่อง iss sabaithip นะคะ ชาดกคือเรื่องราวหรือชีวประวัติในอดีตชาติของพระโคตมพุทธเจ้า คือ สมัยที่พระองค์เป็นพระโพธิสัตว์บำเพ็ญบารมีอยู่ พระองค์ทรงนำมาเล่าให้พระสงฆ์ฟังในโอกาสต่างๆ เพื่อแสดงหลักธรรมสุภาษิตที่พระองค์ทรงประสงค์ เรียกเรื่องในอดีตของพระองค์นี้ว่าชาดก ชาดกเป็นเรื่องเล่าคล้ายนิทาน บางครั้งจึงเรียกว่านิทานชาดก ชนะสันธชาดก ชาดกว่าด้วยเหตุที่ทำจิตให้เดือดร้อน ในสมัยพุทธกาลเมื่อครั้งที่พระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าประทับอยู่ณพระเชตวันมหาวิหาร ในกาลครั้งหนึ่งพระเจ้าโกศลทรงมัวเมาด้วยพระราชอิสริยยศ หมกมุ่นอยู่ในความสุขที่เกิดแต่กิเลส ไม่ปรารถนาจะว่าราชการ ไม่ตัดสินคดีความ แม้การบำรุงพระศาสดาและพระพุทธศาสนาที่พระองค์เคยกระทำเป็นนิจก็ทรงลืมเสีย ข้ามีความสุขจริงๆ ไหนเจ้าลองบอกข้าสิว่าใครที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในแผ่นดินนี้ แผ่นดินนี้จะไม่มีผู้ใดยิ่งใหญ่เกินพระองค์แล้วเพคะ พูดได้ดี อยู่กับพวกเจ้าแล้วข้ามีความสุข จนไม่อยากออกว่าราชการเลย ฮ่าฮ่าฮ่า ถ้าเช่นนั้นพระองค์ก็อยู่ที่นี่ให้พวกหม่อมฉันปรนนิบัติเถิดเพคะ พระเจ้าโกศลทรงลุ่มหลงมัวเมาอยู่อย่างนั้น จนกระทั่งวันหนึ่ง พระองค์ทรงระลึกถึงองค์พระศาสดา จึงทรงดำริว่าจะไปเข้าเฝ้า ครั้นเมื่อเสวยพระกยาหารเช้าแล้วก็เสด็จไปอย่างพระวิหารเชตวัน มหาบพิตรนานมาแล้วที่พระองค์ไม่ได้เสด็จมา เพราะเหตุใดกัน คือข้าพระองค์มีราชกิจมากมายพระเจ้าค่ะ ข้าจึงไม่ได้มีเวลามาเข้าเฝ้าพระองค์ แม้พระเจ้าโกศลจะตอบเช่นนั้น แต่พระศาสดาก็ทรงรู้ ด้วยบุพเพนิวาสนุสติญาณที่ว่าพระเจ้าโกศลไม่ได้มาเข้าเฝ้านั้นแท้จริงแล้ว เพราะมัวแต่ลุ่มหลงอยู่กับนางสนมและอิสริยยศทั้งหลาย พระบรมศาสดาจึงทรงให้โอวาทเตือนสติแก่พระเจ้าโกศล มิให้ทรงอยู่แต่ในความประมาท มหาบพิตร พระองค์ไม่ควรละวิสัยของพระราชา ควรดำรงพระองค์เสมอ ด้วยมารดาบิดาของชาวแว่นแคว้นของราชสมบัติโดยทศพิธราชธรรม เมื่อเราตถาคตสั่งสอนอยู่ พระองค์ของราชสมบัติโดยธรรมนั้นไม่น่าอัศจรรย์ โบราณกับบัณฑิตทั้งหลาย แม้ไม่มีอาจารย์สั่งสอนก็ยังตั้งอยู่ในสุจริตธรรม3ประการ แสดงธรรมแก่มหาชนตามความรู้ของตน พาบริษัททั้งหลายไปสวรรค์ได้ เรื่องที่พระองค์ตรัสนั้นเป็นอย่างไรพระเจ้าค่ะ ขอพระองค์ทรงแสดงแก่หม่อมฉันด้วยเถิด พระเจ้าโกศลทูลอาราธนาให้ทรงแสดงเรื่องราวนั้น พระศาสดาจึงทรงนำอดีตนิทานมาตรัสเล่าดังนี้ ในอดีตกาลเมื่อพระเจ้าพรหมทัตเสวยราชสมบัติอยู่ในพระนครพาราณสี ครั้งนั้นพระโพธิสัตว์เกิดในพระครรภ์ของพระอัครมเหสีแห่งพระเจ้าพรหมทัต พระญาติทั้งหลายได้ประทานพระนามโอรสว่า ชนะสันทกุมาร เสด็จพี่ดูลูกเราสิเพคะ ช่างน่าเอ็นดูเหลือเกิน ชนะสันทกุมารลูกพ่อ ต่อไปเจ้าต้องเป็นกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่เหมือนพ่อ พระโอรสช่างน่าเอ็นดูเหลือเกิน เหมือนข้าตอนเด็กเลย จริงหรอ อย่างท่าน แม่ไม่เอาขี้เถ้ายัดปากก็บุญแล้ว เมื่อพระกุมารเจริญวัยก็ได้เดินทางไปศึกษาศิลปวิทยากับอาจารย์ในเมืองตักกศิลา ครั้นศึกษาจนสำเร็จแล้วจึงกลับมาเมืองพาราณสี พระเจ้าพรหมทัตก็ได้จัดการต้อนรับ โดยรับสั่งให้มีการชำระเรือนจำทั้งหมดให้สะอาด และพระราชทานตำแหน่งอุปราชให้ ลูกกลับมาแล้วเสด็จพ่อ ดีแล้ว พ่อจะแต่งตั้งเจ้าให้เป็นอุปราช เจ้าจงใช้ความรู้ที่เรียนมา ช่วยพ่อปกครองบ้านเมืองเถิด เมื่อชนะสันทกุมารได้รับตำแหน่งอุปราชแล้ว ก็ช่วยพระบิดาบริหารราชกิจ ต่อมาเมื่อพระเจ้าพรหมทัตสวรรคตแล้ว ก็ได้ของราชสมบัติแทนพระราชบิดา อำมาตย์ทั้งหลายต่อไปพวกท่านจงช่วยเราดูแลประชาชน ให้อยู่ร่วมกันอย่างร่มเย็นเป็นสุขเถิด พระราชาองค์ใหม่ไฟแรงจริงๆ นึกถึงข้าตอนหนุ่มๆก็แบบนี้แหละ ข้าก็เห็นท่านไฟแรงแบบนี้มานานแล้ว ไม่ยักจะเห็นตำแหน่งหน้าที่ของท่านจะดีขึ้นเลย หนอยขัดขอข้าประจำเลยนะท่าน หลังจากได้ครองราชสมบัติแล้ว พระเจ้าสันทะก็มีรับสั่งให้สร้างโรงทานขึ้น6แห่ง ที่ประตูพระนครทั้ง4ด้าน ที่กลางพระนครและที่ประตูราชวัง เพื่อบริจาคพระราชทรัพย์ถึงวันละ600,000 ทรงบำเพ็ญมหาทานจนเป็นที่รู้กันทั้งชมพูทวีป เอาไม่ต้องแย่งกัน ต่อแถวกันดีๆ รับรองว่าได้กันทุกคน ดีจริงๆ บ้านข้ามีข้าวกินทุกวันนี้ก็เพราะพระราชาแท้ๆ พระองค์ช่างเต็มเปี่ยมไปด้วยเมตตา ขอให้พระองค์ทรงพระเจริญ พระราชานี่ช่างใจบุญเหมือนท่านนะเหรอ ข้าไม่เคยเห็นท่านจะให้ทานสักครั้งเลย ท่านอย่ามาขี้ตู่นะ ท่านนี่ขัดข้าอีกแล้วนะ นอกจากนี้พระเจ้าชนะสันทะยังรับสั่งให้มีการอภัยโทษ แก่นักโทษทั้งหลายให้มีการเปิดเรือนจำไว้เป็นนิจ ข้าเป็นอิสระแล้วขอขอบพระทัยฝ่าบาท ต่อไปข้าจะไม่ทำผิดสิ่งใดอีกแล้ว ข้าดีใจจริงๆ จะได้กลับไปอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากับลูกเมียแล้ว เพราะพระราชาให้โอกาสแท้ๆ ในรัชสมัยของพระเจ้าชนะสันทะนั้น พระองค์ต้องการให้ชาวเมืองทั้งหลายเข้าถึงธรรมอันดีงาม จึงให้มีการป่าวร้องให้ชาวเมืองมาฟังธรรม โดยพระองค์เป็นผู้แสดงธรรมแก่ชาวเมืองทั้งหลาย ทั้งยังทรงชี้แนะให้ชาวเมืองทั้งหลาย รู้จักการถือศีลให้ทาน ใกล้เวลาที่พระราชาใกล้จะเสด็จธรรมแล้วพวกเรารีบไปกันเถอะ เดี๋ยวข้าจะพาลูกเมียไปด้วยจะได้ฟังธรรมกันทั้งครอบครัวเลย ดีจริงๆ พระราชาองค์นี้ นอกจากจะทรงให้ทานแก่พวกเราแล้ว ยังทรงให้ธรรมแก่พวกเราด้วย วันหนึ่ง เป็นวันปัณรสีอุโบสถ เมื่อพระเจ้าชนะสันทะทรงสมาทานอุโบสถศีลแล้วทรงดำริว่า จะแสดงธรรมแก่มหาชนเพื่อประโยชน์สุขยิ่งยิ่งขึ้น เพื่อให้มหาชนอยู่ด้วยความไม่ประมาท จึงรับสั่งให้ตีกลองป่าวร้องทั่วพระนคร ให้ชาวพระนครทั้งหมดมาประชุมกันเพื่อฟังธรรมของพระองค์ ชาวเมืองทั้งหลาย วันนี้พระราชาทรงจัดแสดงธรรม พวกท่านทั้งหลายจงมาประชุมกันที่พระลานหลวง พระราชาองค์นี้ดีจริงๆ ช่างไม่เหมือนกับท่านเอาเสียเลย วันๆเอาแต่คุยโม้โอ้อวดว่าตัวเองดีอย่างนั้นอย่างนี้ ข้าไม่เห็นจะเหมือนท่านพูดสักครั้ง ท่านนี่ขัดคอข้าตลอดเลยนะ เอาเถอะวันนี้วันดี ข้าไม่เถียงกับท่านละ ไปฟังธรรมกันดีกว่า มหาชนทั้งหลายมาประชุมกันอย่างพระลานหลวง แล้วพระเจ้าชนะสันทะทรงประทับนั่งบนบัลลังก์แล้วตรัสแสดงธรรมแก่มหาชนทั้งหลาย ประชาชนทั้งหลายเราจะแสดงธรรมแก่ท่านทั้งหลาย ขอท่านทั้งหลายจงเป็นผู้ไม่ประมาท แล้วจงฟังธรรมนี้เถิด เหตุที่จะทำให้จิตเดือดร้อนนั้นมีอยู่10ประการ บุคคลไม่ทำเสียในกาลก่อนแล้วย่อมเดือดร้อนในภายหลัง บุคคลเมื่อยังเป็นหนุ่มไม่ทำความพยายามยังทรัพย์ให้เกิดขึ้น ครั้นแก่ลงหาทรัพย์ไม่ได้ย่อมเดือดร้อนภายหลัง ว่าเมื่อก่อนเราไม่ได้แสวงหาทรัพย์ไว้ ศิลปะที่สมควรแก่ตนบุคคลใดไม่ได้ศึกษาไว้ในกาลก่อน บุคคลนั้นย่อมเดือดร้อนในภายหลัง ว่าเราไม่ได้ศึกษาศิลปะไว้ก่อน บุคคลไม่มีศิลปะย่อมเลี้ยงชีพลำบาก ผู้ใดเป็นคนโกง ผู้นั้นย่อมเดือดร้อนในภายหลัง ว่าเราเป็นคนโกง ส่อเสียดกินสินบน ดุร้ายหยาบคาย ในกาลก่อนผู้ใดเป็นคนฆ่าสัตว์ ย่อมเดือดร้อนในภายหลังว่า เราเป็นคนฆ่าสัตว์ หยาบช้าทุศีล ประพฤติต่ำช้าปราศจากขันติเมตตา และเอ็นดูสัตว์ในกาลก่อน ผู้ใดคบชู้ได้ภรรยาผู้อื่น ย่อมเดือดร้อนในภายหลัง ว่าหญิงที่ไม่มีใครหวงแหนมีอยู่เป็นอันมาก ไม่ควรที่เราจะคบหาภรรยาผู้อื่นเลย คนตระหนี่ย่อมเดือดร้อนในภายหลังว่า เมื่อก่อนข้าวและน้ำของเรามีอยู่มากมาย เราก็ไม่ได้ให้ทานเลย ผู้ไม่เลี้ยงดูบิดามารดาย่อมเดือดร้อนในภายหลังว่า เราสามารถพอที่จะเลี้ยงดูบิดามารดาผู้แก่เฒ่าชราได้ ก็ไม่ได้เลี้ยงดูท่าน ผู้ไม่ได้ทำตามโอวาทสัญญาย่อมเดือดร้อนในภายหลังว่า เราได้ดูหมิ่นบิดาผู้เป็นอาจารย์สั่งสอน ผู้นำที่ต้องการทุกอย่างมาเลี้ยงดู ผู้ไม่เข้าใกล้สัมมณพราหมณ์ย่อมเดือดร้อนในภายหลังว่า เมื่อก่อนเราไม่ได้ไปมาหาสู่สัมมณพราหมณ์ทั้งหลาย ผู้มีศีลเป็นพหูสูตเลย ผู้ใดไม่ประพฤติสุจริตธรรม ไม่เข้าไปนั่งใกล้สัตบุรุษ ย่อมเดือดร้อนภายหลังว่า สุจริตธรรมที่ประพฤติแล้ว และสัตตบุรุษอันเราไปมาหาสู่แล้วย่อมเป็นความดี แต่เมื่อก่อนนี้เราไม่ได้ประพฤติสุจริตธรรมไว้เลย ผู้ใดยอมปฏิบัติเหตุเหล่านี้โดยอุบายอันแยบคายผู้นั้น เมื่อกระทำกิจที่บุรุษควรทำย่อมไม่เดือดร้อนใจในภายหลังเลย พระเจ้าชนะสัทธะแสดงธรรมแก่มหาชนโดยทำนองนี้ทุกๆกึ่งเดือน มหาชนได้ฟังธรรมของพระองค์แล้วมีสวรรค์เป็นที่ไปในเบื้องหน้า พระศาสดาครั้นทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแสดงแก่พระเจ้าโกศลแล้วทรงให้โอวาทแก่พระเจ้าโกศลอีกครั้ง ดูก่อนมหาบพิตรโบราณบัณฑิตไม่มีอาจารย์แสดงธรรมตามความรู้ของตน พามหาชนไปสวรรค์ได้ดังนี้ จากนั้นทรงประชุมชาดกว่า บริษัทในครั้งนี้ได้มาเป็นพุทธบริษัทในครั้งนี้ พระเจ้าชนะสันทราชเสวยพระชาติเป็นพระพุทธเจ้า